มื้อนี้สิพาไปเที่ยวน้ำตกร้อยรูนะครับ มันจะอยู่อำเภอบ้านเขว้านะครับ บ้านเขว้า สิพาพี่น้องเดินทางไปเลยนะครับ เฮาก็ออกเดินทางจากตัวหนองบัวระเวไปเลยนะครับ มุ่งหน้าสู่ชัยภูมินะครับ โดยใช้เส้นทาง 225 ชัยภูมินครสวรรค์นะครับ จุดนี้ก็ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็ เฮาก็อยู่ถึงวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ จะลงเขาไปนี่ก็จะเป็นบ้านป่าค่ายช่องแมวนะครับ พอถัดจากบ้านป่าค่ายช่องแมวข้ามสะพานสีไปแล้วก็ที่เป็นบ้านโนนเปียนะครับ จะเป็นตัวอำเภอบ้านเขว้าแล้วครับ สำหรับบ้านโนนเปีย นี่เราก็เดินทางมาเรื่อยๆ เอาธรรมชาติสองข้างทางมาให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ นี่ก็คือบ้านป่าค่ายช่องแมว เราก็เดินทางขับรถเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ออกเดินทางช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆ กับบรรยากาศ